สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ บุญมากนะครับ สมาชิกระดับหนึ่งศรีกรุงโบรคเกอร์ ตำแหน่งรองกรรมการบริหารนะครับ เดิมเนี่ยผมเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นคนต่างจังหวัดเข้ามาสู่กรุงเทพมาล่าความฝันอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนหลายๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าท่านที่ชมอยู่เนี่ยนะครับ ก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนผม และก็เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกัน หาความสำเร็จให้กับตัวเอง และในวันนี้ผมก็ได้มาเจอความสำเร็จที่ผมตามหาศรีกรุงโบรคเกอร์ตอบโจทย์ชีวิตได้ในวันนี้ ผมเองเนี่ยได้รับโอกาสจากท่านบุญธรรมเดชหานสมาชิกระดับหนึ่งบวกเป็นผู้ที่เปิดโอกาสให้กับผมได้เจอธุรกิจนี้ โดยที่ท่านเองเนี่ยชวนผมอยู่ตั้งหลายปีนะครับแต่ในสมัยก่อนผมยังไม่สนใจ เพราะเนื่องว่าผมเองเนี่ยก่อนที่จะมาทำศรีกรุงโบรคเกอร์เนี่ยผมทำธุรกิจร้านซีดีอยู่นะครับก็มีการขายซีดีเพลง เอ็ม พี สาม ทั่วไปครับสมัยสิบปีที่แล้วเนี่ยขายดีมากท่านบุญธรรมเดชหานเนี่ยมาชวนก็ไม่สนใจเพราะธุรกิจเราดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราได้รู้ความจริงก็คือโลกมันเปลี่ยนยุคสมัยมันเปลี่ยนเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนโลกเปลี่ยนถ้าเราไม่เปลี่ยนตามเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าหลังจากนั้นผ่านมาไม่กี่ปีครับคนก็เลิกดูหนังฟังเพลงผ่านแผ่นซีดีกันละไปฟังผ่านมือถือใน YouTube ต่างๆจึงทำให้เรารู้สึกว่ายอดขายเรามันไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องมองหาธุรกิจอื่นเพิ่มจนในที่สุดผมก็มองดูว่าน้ำเราจะทำอะไรที่ทำแล้วเนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยนอีกทำแล้วมีความยั่งยืนมั่นคงยาวนานและยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ยอะไรที่ลงทุนน้อยสุดก็นึกถึงคำที่ท่านบุญธรรมเดชหานเคยมาชวนไว้ก็เลยได้โทรหาท่านและก็ได้พูดคุยกันจนได้รู้สึกว่ามั่นใจละธุรกิจนี้น่าจะเป็นคำตอบที่สุดในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นั่นคือธุรกิจประกันภัยรถยนต์นี่แหละนะสินค้าที่คนมีรถต้องซื้อและรถมีแต่เยอะขึ้นผมก็เลยตัดสินใจลองเรียนรู้ธุรกิจนี้ควบคู่ไปกับธุรกิจเดิมคือร้านซีดีจนทำธุรกิจประกันภัยมาสองปีขายเองเต็มๆครับจนเข้าปีที่สามขายไม่ไหวเนื่องจากลูกค้าล้นมือนะครับจึงรู้สึกมั่นใจเลยว่าธุรกิจเนี้ยนะครับยิ่งทำยิ่งโตยิ่งทำยิ่งประสบความสำเร็จนะครับจนในที่สุดเข้าปีที่สามเราจึงเริ่มสร้างทีมเพราะการขายเองอย่างเดียวครับจะไม่สามารถดูแลลูกค้าได้จนหมดได้แต่การสร้างทีมมีเครือข่ายมีองค์กรอย่างมากเนี่ยจะทำให้เราสามารถขยายงานดูแลลูกค้าได้มากขึ้นนะครับชวนลูกค้ามาเป็นสมาชิกชวนสมาชิกมาทำธุรกิจด้วยซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมมีทีมงานติดตัวอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ คนนะครับแล้วก็แตกเป็นองค์กรเนี่ยลูกหลานเหลนโหลนเนี่ย ห้าพันสองร้อย กว่าคนแล้วนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นระบบที่สุดยอดเราชวนเองแค่ไม่กี่ร้อยคนแต่สามารถขยายเป็นหลายพันคนได้ในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีนี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้ผมจึงตัดสินใจทำธุรกิจประกันภัยกับศรีกรุงโบรคเกอร์เพราะระบบที่แตกต่างโครงสร้างแผนการตลาดที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นระบบที่ทำทั้งออฟไลน์ออนไลน์และมีโครงสร้างระบบเครือข่ายรองรับซึ่งผมมองดูแล้วมันเป็นสุดยอดธุรกิจมากๆวันนี้ได้ตัดสินใจลุยกับศรีกรุงโบรคเกอร์ปัจจุบันทำมาหกปีขายเองอยู่สองปีสร้างทีมมาสี่ปีจนประสบความสำเร็จขึ้นระดับหนึ่งรองกรรมการบริหารของศรีกรุงโบรคเกอร์ได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าธุรกิจนี้ใครๆก็ทำได้ครับแค่วันนี้ท่านตัดสินใจที่จะทำมันจริงๆนะครับ ตั้งแต่เข้าสู่ธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วชีวิตเราเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไปดีขึ้นมากนะครับก็เรียกว่าก่อนจะขายซีดีเนี่ยผมก็ทำงานโรงงานทำงานบริษัทเราต้องทำงานเป็นเวลาออกงานเป็นเวลาแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวขายซีดีเนี่ยก็เรียกว่าช่วงวันหยุดก็ต้องรีบกลับมาขาย วันไหนเราไม่ได้ขายมันก็ไม่มีรายได้แต่ธุรกิจประกันภัยกับศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยมันเป็นรูปแบบเครือข่ายเป็นรูปแบบที่ให้เราสามารถสร้างทีมขยายทีมงานได้ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไม่ต้องทำงานทุกวันแต่มีรายได้ทุกวันนี่คือสิ่งที่มันรู้สึกว่า perfect มากแล้วก็สุดยอดมากๆนะครับนี่คือศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับจึงว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้มานะมันมากกว่าคำว่ารายได้หรือว่าเงินแต่เราได้เรื่องของอิสรภาพนะซึ่งผมมองว่าทุกคนนะสิ่งที่ต้องการที่สุดคืออิสรภาพเพราะมันจะพาเราไปสู่ความสุขของชีวิตอิสรภาพทั้งการเงินและเวลาครับนี่คือศรีกรุงโบรกเกอร์เรามีเงินไหลเข้าบัญชีโดยเราไม่ต้องทำก็ได้และเรามีเวลาจะไปไหนก็ได้ผมเองเนี่ยไปในหลายๆจังหวัดนะครับกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทุกเดือนกลับไปจังหวัดทุกเดือนนะครับแล้วก็วางแผนที่จะเกษียณในอีกปีสองปีข้างหน้าละก็หมายความว่าทำบ้างหยุดบ้างสตังค์ก็ได้นี่คือศรีกรุงโบรกเกอร์ครับนี่คือสิ่งที่รู้สึกว่าวันนี้เรามาถูกทางและมั่นใจในธุรกิจนี้มาก จริงๆก็ไม่เคยคิดว่าจะมาไกลขนาดนี้หรอกนะเพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดการศึกษาก็ไม่ได้สูงนะไม่ได้เกิดจากครอบครัวที่ร่ำรวยแต่เพราะวันนี้เรากล้าตัดสินใจเมื่อเจอธุรกิจที่ใช่ก็ตัดสินใจลุยกับมันครับเพราะผมเองเป็นคนที่ยึดคำหนึ่งที่บอกว่าเราเชื่อก่อนมันยังจะเห็นแต่บางคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือรอให้เห็นก่อนถึงจะเชื่อแต่ในวันนี้นะครับผมเชื่อก่อนผมมองเห็นผมก็ลุยกับมันจึงประสบความสำเร็จได้ สุดท้ายเนี่ยจึงอยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆสมาชิกทีมงานทุกท่านหรือหลายๆท่านที่กำลังสนใจธุรกิจอยู่นะครับไม่ว่าจะกำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆนะหรือกำลังมองธุรกิจประกันภัยวันนี้ตัดสินใจได้เลยครับกับศรีกรุงโบรกเกอร์ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะธุรกิจนี้มีคนสำเร็จมากมายและผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่สำเร็จกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะด้วยการทำธุรกิจเพียงไม่กี่ปีแต่ตอบโจทย์ชีวิตทั้งการเงินเวลานะครับและก็ความมั่นคงแห่งชีวิตในเรื่องของรายได้เพราะฉะนั้นถ้าสนใจธุรกิจครับนะครับก็ตัดสินใจได้เลยนะครับทุกท่านนะครับมาเจอกันที่ธุรกิจดีๆกับศรีกรุงโบรกเกอร์รายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนไม่มีความเสี่ยงแต่มีความมั่นคงที่สุดในชีวิตกับธุรกิจที่กฎหมายบังคับให้คนซื้ออยู่ที่ไหนก็ทำงานได้แค่มีมือถือเครื่องเดียวถ่ายรูปส่งไลน์โอนเงินผ่านมือถือทุกอย่างจบที่นี่ศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วพบกันที่รายได้หลักแสนแบบ Passive Income กับมรดกที่จะส่งต่อให้ครอบครัวได้ นะครับสนใจทักมาได้เลยครับไพโรจน์ บุญมากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 ศูนย์ ขอบคุณครับทุกท่านสวัสดีครับ